คุณเคยไหมครับ ที่ต้องเผชิญหน้ากับความล้มเหลว ล้มเหลวแบบเจ็บจนจุก จนแทบหมดกำลังใจที่จะสู้ต่อ แล้วถ้าความล้มเหลวนั้นมันทำให้คุณเจ๊งเกือบหมดตัว ทั้งเงินทอง ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณจะยังกล้าลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งไหม คำถามนี้ถูกตอบด้วยการกระทำของชายที่ชื่อ อีลอน มัสก์ ในปี สองพันแปด ซึ่งเป็นปีที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเขาครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตไม่มีสูตรสำเร็จ PODCAST ในหัวข้อ อีลอน มัสก์ ทำไมเขาถึงไม่ยอมแพ้ แม้เจ๊งเกือบหมดตัว ที่จะพาคุณไปเจาะลึกจิตวิญญาณของชายที่ชื่อว่า อีลอน มัสก์ ผู้ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาล ในปี สองพันแปด โลกต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ และ อีลอน มัสก์ ก็เช่นกันครับ ตอนนั้นเขากำลังเผชิญกับวิกฤตถึง สาม ด้านพร้อมๆกัน และแต่ละวิกฤตก็ดูเหมือนจะไม่มีทางออกเลย วิกฤตแรกจรวดระเบิด SpaceX บริษัทจรวดของเขาได้ล้มเหลวในการปล่อยจรวด Falcon วัน ติดต่อกันถึง สาม ครั้ง และนั่นหมายถึงว่าเงินลงทุนทั้งหมดที่เขาทุ่มเทไปเกือบหมดแล้ว และคนในวงการก็พากันหัวเราะเยาะว่ามนุษย์โลกจะไปอวกาศได้ยังไง วิกฤตที่สอง Tesla เกือบเจ๊ง บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าของเขาอย่าง Tesla ก็กำลังเผชิญกับปัญหาการผลิตครั้งใหญ่ พวกเขาผลิตรถยนต์ได้ช้ากว่าแผนมาก และเงินทุนก็กำลังจะหมดลงไปทุกที ทั้ง Wall Street และสื่อต่างพากันเขียนข่าวว่า Tesla กำลังจะล้มละลาย และสุดท้ายวิกฤตที่ สาม ชีวิตส่วนตัวพังทลาย ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น เขากำลังอยู่ในช่วงการหย่าร้างกับภรรยาคนแรก และต้องต่อสู้เรื่องการเลี้ยงดูลูกชายทั้ง ห้า คน ชีวิตส่วนตัวของเขาก็ไม่ต่างจากธุรกิจที่กำลังล้มเหลวเลยครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันแปด อีลอน มัสก์ เหลือเงินในบัญชีแค่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในช่วงวันหยุดสิ้นปี และเขารู้ว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่าง เขาจะต้องเลือกว่าจะทุ่มเงินที่เหลือทั้งหมดไปที่ SpaceX หรือ Tesla เพียงบริษัทเดียว ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไงครับ คุณจะทิ้งความฝันใดความฝันหนึ่งไปไหม หรือคุณจะยอมแพ้และเดินออกไปจากสมรภูมินี้ แต่สิ่งที่ อีลอน มัสก์ทำนั้นแตกต่างจากคนทั่วไปครับ แทนที่จะยอมแพ้ เขาตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ ทั้งสองบริษัทพร้อมกัน เขาลงทุนเงินก้อนสุดท้ายที่มีทั้งหมดลงไปในทั้ง SpaceX และ Tesla และในขณะที่ทั้งโลกกำลังรอให้เขาประกาศความล้มเหลว ในวันคริสต์มาสอีฟปี สองพันแปด อีลอน มัสก์ได้เงินทุนก้อนสุดท้ายจากนักลงทุนเข้ามา และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนทุกอย่างครับ เขาทำได้และไม่ยอมแพ้ และจรวดลำที่ สี่ ของ SpaceX ก็สามารถขึ้นไปโคจรรอบโลกได้ในที่สุด และบริษัท Tesla ก็รอดจากวิกฤต และเริ่มเติบโตอย่างก้าวกระโดดตั้งนั้นเป็นต้นมา สิ่งที่น่าสนใจคือ ทุกคนถามเขาว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมแพ้ และคำตอบของเขาไม่ได้เป็นเรื่องของความโลภหรือความอยากรวยครับ แต่เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในภารกิจ เขามีความเชื่ออย่างแรงกล้ามากว่ามนุษย์ต้องไปอยู่ในดาวดวงอื่นได้ และเขามีความเชื่อว่ารถยนต์ไฟฟ้าคืออนาคตที่โลกต้องไปถึง และความเชื่อนี้เองครับ ที่ทำให้เขามีพลังในการลุกขึ้นสู้ แม้ในวันที่เขาเกือบไม่เหลืออะไรแล้ว เรื่องราวของ Elon Musk ในปี สองพันแปด ไม่ใช่แค่เรื่องราวความสำเร็จครับ แต่มันคือเรื่องราวของจิตนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา การที่เขาไม่ยอมแพ้ไม่ได้เกิดจากความบ้าบิ่นเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความเชื่อมั่นที่ไม่มีวันสั่นคลอนในภารกิจของเขา และนี่คือแก่นสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้กันในซีรีส์นี้ครับ เราจะย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเขาครับ เพื่อหาคำตอบว่ารากฐานของความไม่กลัวความล้มเหลวของเขาเกิดขึ้นได้อย่างไร และอะไรคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นผู้สร้างแห่งอนาคต ในวัยเด็ก อีลอน มัสก์ไม่ใช่เด็กที่มีชีวิตปกติทั่วไปครับ เขาเป็นเด็กที่รักการอ่านหนังสือมาก และชอบที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือในห้องสมุด เขาอ่านทุกอย่างตั้งแต่หนังสือการ์ตูนไปจนถึงสารานุกรม และความรู้ที่เขาสะสมมาก็คือรากฐานของความคิดที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาในเวลาต่อมาครับ และแนวคิดนั้นก็คือ การคิดจากหลักการพื้นฐานหรือ first principles thinking ลองนึกดูนะครับว่า เวลาที่เราจะทำเค้กสักก้อน เรามีสองทางเลือก ทางเลือกแรกคือซื้อแป้งเค้กสำเร็จรูปมาทำตามสูตรที่เขียนไว้ข้างกล่อง ซึ่งเราก็จะทำได้สำเร็จแน่นอนครับ แต่ทางเลือกที่ สอง คือการทำเค้กตั้งแต่เริ่มต้น โดยการคิดว่าอะไรคือส่วนประกอบที่แท้จริงของเค้กบ้าง เราจะใช้แป้ง น้ำตาล ไข่ ในปริมาณเท่าไหร่ และทำไมถึงต้องใช้ในปริมาณเท่านั้น อีลอน มัสก์คือคนที่เลือกทางที่ สอง ครับ เขาไม่ได้แค่สร้างธุรกิจตามสิ่งที่คนอื่นทำ แต่เขาเลือกที่จะมองปัญหาจากรากฐานที่แท้จริง ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเขาสร้างบริษัท SpaceX ในตอนนั้นการส่งจรวดขึ้นสู่อวกาศมีราคาแพงมหาศาล เขาไม่ได้แค่คิดว่าเราจะลดราคาจรวดลงได้อย่างไร แต่เขาถามว่าจรวดทำมาจากอะไร ซึ่งคำตอบคืออลูมิเนียม คาร์บอนไฟเบอร์ และวัตถุดิบอื่น ๆ และเมื่อเขารู้ราคาของวัตถุดิบแต่ละอย่างแล้ว เขาก็ได้รู้ว่าราคาจริงของจรวดนั้นถูกกว่าราคาขายหลายสิบเท่าตัว และนั่นทำให้เขามีความมั่นใจว่าเขาสามารถสร้างจรวดที่ราคาถูกลงได้ การคิดแบบนี้เองที่ทำให้เขามองเห็นความเป็นไปได้ในสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นไปไม่ได้ครับ และมันคือแนวคิดเดียวกันที่เขาใช้ในการสร้างบริษัทอื่น ๆ ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเทสลาที่เขาไม่ได้แค่สร้างรถยนต์ไฟฟ้า แต่เขามองไปที่ปัญหาพื้นฐานของการเดินทางด้วยยานพาหนะ และคิดว่าพลังงานไฟฟ้าคือคำตอบที่ยั่งยืน รากฐานของจิตนักสู้ของ Elon Musk ไม่ได้เกิดจากความกล้าบ้าบิ่นที่ไม่มีที่มาที่ไปครับ แต่มันเกิดจากกระบวนการคิดที่รอบด้าน และกล้าที่จะมองปัญหาจากหลักการพื้นฐานที่สุด การทำแบบนี้ทำให้เขามีความมั่นใจในสิ่งที่ทำและมีพลังในการก้าวไปข้างหน้า แม้จะต้องเจอกับความล้มเหลว เราจะพาคุณไปอยู่ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของบริษัท SpaceX ครับ คุณลองจินตนาการดูนะครับว่า คุณกำลังจะทำในสิ่งที่คนทั้งโลกคิดว่าเป็นไปไม่ได้ คุณทุ่มเงินทั้งหมดที่คุณมีลงไปในโปรเจกต์นี้ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง กลับกลายเป็นว่ามันล้มเหลว ครั้งแล้วครั้งเล่า นี่คือสิ่งที่ Elon Musk และทีม SpaceX ต้องเผชิญในช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันแปด ครับ ในเดือนมีนาคมปี สองพันหก SpaceX ได้ปล่อยจรวด Falcon วันลำแรก แต่หลังจากขึ้นไปไม่กี่วินาที เครื่องยนต์ก็ล้มเหลว และจรวดก็ระเบิดไปต่อหน้าต่อตา เงินหลายสิบล้านดอลลาร์หายไปในพริบตา แต่ทีมงานไม่ยอมแพ้ครับ พวกเขาศึกษาข้อมูลจากความผิดพลาดอย่างละเอียด และในเดือนมีนาคมปี สองพันเจ็ด พวกเขาก็ได้ปล่อย Falcon วันลำที่ สอง คราวนี้จรวดทำงานได้ดีขึ้น แต่ก็เกิดปัญหาที่จรวดเกิดความร้อนสูง จนเกิดการระเบิดในชั้นบรรยากาศชั้นบน ความล้มเหลวครั้งที่สองนี้สร้างความท้อแท้ให้กับทีมงานอย่างมากครับ แต่แล้วช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดก็มาถึง ในเดือนสิงหาคมปี สองพันแปด SpaceX ได้ปล่อยจรวด Falcon วันลำที่ สาม ซึ่งครั้งนี้จรวดทำงานได้เกือบจะสมบูรณ์แบบครับ จนกระทั่งเกิดความผิดพลาดทางเทคนิค ที่ทำให้จรวดส่วนแรกและส่วนที่สองชนกันทำให้จรวดพังลงไปในทะเล ความล้มเหลวครั้งนี้ทำให้ SpaceX หมดเงินไปเกือบทั้งหมด และผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมก็พากันหัวเราะเยาะว่า Elon Musk และทีมของเขาเป็นแค่กลุ่มคนบ้าที่ไม่มีทางทำภารกิจนี้สำเร็จได้ ในตอนนั้น อีลอน มัสก์ต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกที่ยากที่สุดในชีวิตของเขาครับ เขาจะยอมแพ้และยุบบริษัททิ้งไป หรือจะเอาเงินก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่ ไปลงทุนกับการปล่อยจรวดครั้งที่ สี่ ถ้าเป็นคนอื่นคงเลือกอย่างแรกไปแล้วครับ แต่สำหรับ Elon Musk เขาเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ เขากล่าวกับทีมงานของเขาว่า ความล้มเหลวเป็นทางเลือกหนึ่ง ถ้าคุณไม่ล้มเหลว แสดงว่าคุณได้สร้างสรรค์อะไรที่มันล้ำหน้าพอ และเขาก็ใช้แนวคิดนี้ในการนำทีมให้มุ่งมั่นแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น จากการปล่อยจรวด สาม ครั้งที่ผ่านมา และในที่สุดในเดือนกันยายนปี สองพันแปด พวกเขาก็ได้ปล่อยจรวด Falcon วันลำที่ สี่ ขึ้นสู่ท้องฟ้า และในที่สุดมันก็สามารถโคจรรอบโลกได้สำเร็จครับ ความสำเร็จในครั้งที่ สี่ นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือผลลัพธ์โดยตรงของการเรียนรู้จากความผิดพลาดทั้ง สาม ครั้งที่ผ่านมา เรื่องราวของ SpaceX สอนให้เราเห็นว่าการล้มเหลวไม่ใช่จุดจบครับ แต่เป็นเหมือนข้อมูลที่เราต้องนำมาวิเคราะห์ และนำมาปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ จิตนักสู้ของ Elon Musk ในตอนที่ยากลำบากที่สุด ไม่ได้เกิดจากความบ้าบิ่นที่ไม่มีเหตุผลครับ แต่มันคือความเชื่อมั่นในเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และความสามารถในการเรียนรู้จากความผิดพลาดได้อย่างรวดเร็วครับ
เราจะมาเจาะลึกถึงอีกหนึ่งบทพิสูจน์สำคัญของเขา นั่นคือการปั้นบริษัทเทสลาจากศูนย์ให้กลายเป็นบริษัทรถยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับ คุณลองนึกดูนะครับว่า คุณมีรถยนต์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดในโลก แต่คุณกลับผลิตมันออกมาไม่ได้ เงินทุนก็ร่อยหรอลงไปทุกที และสื่อก็พากันเขียนข่าวว่าบริษัทของคุณกำลังจะล้มละลาย นี่คือสถานการณ์ที่ Elon Musk ต้องเผชิญหน้ากับบริษัทเทสลาในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด หรือที่เขานิยามว่า นรกแห่งการผลิตครับ ในช่วงเวลานั้น อีลอน มัสก์และทีมงานของเขาพยายามที่จะผลิตรถยนต์รุ่นโมเดล สาม ให้ได้จำนวนมากตามเป้าหมาย แต่โรงงานของพวกเขากลับมีปัญหา เครื่องจักรทำงานผิดพลาด ระบบอัตโนมัติที่ซับซ้อน กลับกลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้การผลิตช้ากว่าที่วางแผนไว้มากครับ ผู้เชี่ยวชาญจากอุตสาหกรรมรถยนต์ ต่างหัวเราะเยาะว่า อีลอน มัสก์ไม่มีทางผลิตรถยนต์ได้เร็ว และมีคุณภาพเทียบเท่ากับบริษัทรถยนต์เจ้าตลาดอย่างแน่นอน ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดนี้ อีลอน มัสก์ไม่ได้เลือกที่จะอยู่เบื้องหลังในห้องประชุมครับ แต่เขาตัดสินใจย้ายโต๊ะทำงานของตัวเองไปที่โรงงาน และใช้ชีวิตอยู่บนนั้นเกือบจะตลอดเวลา เขาต้องนอนบนโซฟาในห้องประชุม และทุ่มเทเวลาทั้งหมด เพื่อแก้ปัญหาทีละจุด ทีละจุด เขาไม่ได้แค่สั่งให้คนอื่นไปแก้ปัญหาครับ แต่เขาลงมือไปที่หน้างานด้วยตัวเอง เขาตรวจดูความผิดพลาดของเครื่องจักร และถามคำถามกับวิศวกร และคนงานในโรงงานด้วยตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ขัดขวางการผลิตของเรามากที่สุด และเมื่อเขาได้คำตอบ เขาก็จะพยายามหาทางแก้ปัญหาแบบไม่ยึดติดกับกรอบเดิมๆ จนกระทั่งเขาตัดสินใจที่จะสร้างสายพานการผลิตใหม่ขึ้นมาในเต็นท์ขนาดใหญ่ที่อยู่นอกโรงงาน ซึ่งเป็นความคิดที่ดูไม่น่าจะเป็นไปได้เลยครับ แต่การตัดสินใจที่บ้าบิ่นนี้เองที่ทำให้เทสลาสามารถผลิตรถยนต์ได้ทันตามเป้าหมาย และรอดพ้นจากวิกฤตการเงินไปได้อย่างหวุดหวิดครับ เรื่องของเทสลาสอนให้เราเห็นว่าความไม่ยอมแพ้ของอีลอน มัสก์นั้น ไม่ได้มีแค่ความกล้าบ้าบิ่นในการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสามารถในการเอาชนะความท้าทายเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน และที่สำคัญที่สุดคือ ความรับผิดชอบอย่างสุดขีด ที่เขาแสดงออกมาด้วยการลงมือทำด้วยตัวเอง จิตนักสู้ของเขาในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการต่อสู้กับคู่แข่ง หรือกับความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ครับ แต่เป็นการต่อสู้กับตัวเอง และปัญหาที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก
เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับที่อยู่เบื้องหลังความสามารถนั้น นั่นคือการที่เขาใช้ความล้มเหลว เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ครับ และเราจะมาดูกันว่า อะไรคือสิ่งที่แยกคนที่ไม่ยอมแพ้ ออกจากคนที่แค่พยายามไปเรื่อยๆ ลองนึกภาพนะครับ ว่าคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังทดลองในห้องแลบ เมื่อการทดลองล้มเหลว คุณจะรู้สึกผิดหวังไหม อาจจะครับ แต่สิ่งที่คุณทำคือคุณจะไม่เอาแต่เสียใจ แต่คุณจะกลับไปดูข้อมูล และถามตัวเองว่าทำไมมันถึงล้มเหลว อีลอน มัสก์ก็ทำแบบนั้นครับ เขาปฏิบัติต่อทุกความล้มเหลว เหมือนกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ นั่นคือมันไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวครับ แต่มันเป็นแค่ข้อมูลที่ต้องนำมาวิเคราะห์และทำความเข้าใจ ผมขอพาย้อนกลับไปที่เรื่องราวของจรวดฟอลคอนวันที่ระเบิดไป สาม ครั้งในตอนที่ สาม ครับ ในเหตุการณ์นั้น แทนที่จะโทษใครในทีมงาน อีลอน มัสก์กลับเรียกทีมมาประชุม และถามคำถามสำคัญที่ว่า อะไรคือรากของปัญหาที่แท้จริง และเขาก็จะถามทำไม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าจะเจอต้นตอของปัญหาจริง ๆ และเมื่อเจอแล้ว พวกเขาก็จะพยายามหาทางแก้ไขที่ตรงจุด และทดสอบมันทันที ไม่มีการปล่อยทิ้งไว้ให้คาใจครับ แนวคิดนี้เองที่เขาใช้กับการแก้ปัญหาของเทสลาในช่วงนรกแห่งการผลิตด้วยเช่นกันครับ เมื่อเครื่องจักรทำงานผิดพลาด เขาก็จะไม่ได้โทษว่าเครื่องจักรมันไม่ดี แต่เขาจะถามว่าทำไมเครื่องจักรมันถึงไม่ดี อะไรคือสาเหตุที่มันทำงานผิดพลาด อะไรคือสิ่งที่เราทำผิดพลาดในการออกแบบ การถามคำถามเหล่านี้ทำให้เขาสามารถหาทางแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้ทำให้ปัญหาไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก เคล็ดลับที่แท้จริงของอีลอน มัสก์ไม่ได้อยู่แค่ในความบ้าบิ่นที่จะทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำครับ แต่ยังรวมถึงความสามารถในการเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียนที่มีค่าได้อย่างรวดเร็ว การใช้ความล้มเหลวเป็นข้อมูลเพื่อพัฒนาตัวเอง และไม่ยอมให้ความล้มเหลวนั้นมาทำลายกำลังใจ
เราได้เจาะลึกถึงวิธีการที่อีลอน มัสก์ใช้ความล้มเหลวเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ และได้เห็นว่าเขาแตกต่างจากคนอื่นอย่างไร แต่มันยังมีความลับอีกอย่างที่หลายคนสงสัย นั่นคือ แล้วเขาเอาพลังมาจากไหน ถึงได้ทุ่มเททำงานหนักถึงขนาดนั้น คุณเคยเห็นรูปของเขาที่นั่งหลับอยู่บนพื้นโรงงาน หรือเรื่องราวที่เขาทำงานวันละพันชั่วโมงไหมครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่บ้างาน หรือเป็นคนที่บ้าอำนาจ แต่ในวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่า การทำงานอย่างบ้าคลั่งของเขา มาจากความหลงใหล หรือมาจากความบ้าคลั่งกันแน่
อีลอน มัสก์เคยพูดว่า ไม่มีใครที่เปลี่ยนโลกได้ด้วยการทำงานแค่ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาจริงจังกับเรื่องนี้มากแค่ไหนครับ ในช่วงวิกฤตการผลิตรถยนต์เทสลาโมเดล สาม ในตอนที่ สี่ แทนที่จะทำงานในห้องแอร์เย็นๆ และสั่งการจากบนโต๊ะทำงาน เขาเลือกที่จะย้ายโต๊ะทำงานไปที่โรงงาน และใช้ชีวิตอยู่บนนั้นเกือบจะตลอดเวลา เขาต้องนอนบนโซฟาและทำงานอย่างไม่หยุดพัก เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน หลายคนมองว่านี่คือการทุ่มเทที่เกินไปจนน่ากลัว แต่ลองนึกดูนะครับว่าถ้างานที่คุณทำมันคือสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต มันจะยังเรียกว่างานอยู่ไหม สำหรับอีลอน มัสก์แล้ว การแก้ปัญหาแต่ละอย่าง การพัฒนาจรวดแต่ละลำ หรือการผลิตรถยนต์แต่ละคัน มันไม่ใช่แค่การทำธุรกิจครับ แต่มันคือการทำให้ความฝันที่จะให้มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถอยู่รอดในหลายดาวได้เป็นจริง การทำงานอย่างบ้าคลั่งของเขาได้มาจากการถูกบังคับ หรือการต้องการคำชมครับ แต่มันมาจากแรงขับเคลื่อนจากภายใน ที่ทำให้เขามีพลังที่จะลุกขึ้นสู้ในทุกๆวัน แม้ในวันที่เหนื่อยล้าที่สุด เพราะงานของเขาได้ไม่เป็นแค่งาน แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตและเป้าหมายที่เขามี เรื่องราวของอีลอน มัสก์ไม่ได้จะบอกให้คุณต้องบ้างานเหมือนกับเขาครับ แต่จะชวนให้คุณมองหาสิ่งที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนจากภายในของคุณเอง ลองถามตัวเองดูว่า มีอะไรในชีวิตที่คุณพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับมันอย่างสุดตัวบ้าง แล้วเมื่อคุณหาสิ่งนั้นเจอแล้ว งานของคุณก็จะไม่ได้เป็นแค่งานอีกต่อไปครับ เราได้เจาะลึกถึงแรงขับเคลื่อนจากภายใน ที่ทำให้เขาทำงานได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่การสร้างอาณาจักรอย่าง SpaceX และ Tesla นั้นไม่ได้เกิดขึ้นได้ด้วยคนเพียงคนเดียวครับ คำถามคือ แล้วผู้นำอย่างอีลอน มัสก์มีวิธีอ่านใจคนเก่งๆ อย่างไร ถึงทำให้ทีมของเขายอมสู้ไปพร้อมๆกัน หลายคนมองว่าอีลอน มัสก์เป็นเจ้านายที่เรียกร้องสูงมาก และงานของเขาก็หนักจนเกินไป แต่ในความเป็นจริงแล้ว บริษัทของเขาก็ยังสามารถดึงดูดและรักษาบุคลากรที่ฉลาดที่สุดในโลกไว้ได้ครับ และนี่คือความลับที่เราจะมาเปิดเผยกันในวันนี้ ความเป็นผู้นำของอีลอน มัสก์ไม่ได้มาจากบุคลิกที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจแบบทั่วๆไปครับ แต่มาจากความชัดเจนของภารกิจ เขาไม่ได้ขายฝันให้กับทีมงานว่ามาร่วมกันทำธุรกิจแล้วเราจะรวย แต่เขาบอกว่ามาร่วมกันทำให้มนุษย์สามารถไปอยู่บนดาวอังคารได้ และมาร่วมกันเปลี่ยนโลกนี้ให้มีอนาคตที่ยั่งยืน การสื่อสารที่มุ่งเน้นไปที่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินเดือนทำให้ทีมงานของเขาไม่ได้รู้สึกแค่ทำงาน แต่พวกเขารู้สึกว่ากำลังเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ นอกจากนี้ อีลอน มัสก์ยังสร้างวัฒนธรรมองค์การที่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงครับ เขาไม่ได้สร้างวัฒนธรรมที่ต้องทำตามคำสั่งจากข้างบนเพียงอย่างเดียว แต่เขาใช้แนวคิดการคิดจากหลักการพื้นฐานกับลูกทีมด้วย เขาสนับสนุนให้ทุกคนในทีมตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้ หรือเราจะทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้นได้ด้วยวิธีอื่นได้ไหม และด้วยการที่เขาไม่กลัวความล้มเหลวทำให้ทีมงานของเขากล้าที่จะทดลอง และกล้าที่จะทำสิ่งที่แตกต่างออกไปจากเดิม ในช่วงวิกฤตที่จรวดของ SpaceX ระเบิดติดต่อกันถึง สาม ครั้ง เขาไม่ได้เข้าไปโทษใครครับ แต่เขาเข้าไปเพื่อรับผิดชอบ และหาทางแก้ไขร่วมกับทีมงาน ความเป็นผู้นำของเขาในสถานการณ์นั้นเอง ที่ทำให้ทีมรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้กำลังสู้เพื่ออีลอน มัสก์แต่พวกเขากำลังสู้เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนมีร่วมกัน และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม ทีมของเขาถึงยังไม่ยอมแพ้และยังคงทุ่มเทต่อไปครับ ความเป็นผู้นำของอีลอน มัสก์ไม่ได้เหมาะกับทุกคนครับ แต่ความลับที่ทำให้เขาสามารถนำพาคนเก่งๆ ไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ ก็คือ ความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจ ด้วยเป้าหมายที่เหนือกว่าตัวตน และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงร่วมกันกับทีมงาน
เราได้เจาะลึกถึงความเป็นผู้นำของเขา ที่ทำให้ทีมงานยอมทุ่มเทกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่เป้าหมายของอีลอน มัสก์นั้นไม่ได้มีแค่การสร้างรถยนต์ไฟฟ้า หรือการไปดาวอังคารเท่านั้นครับ เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับโครงการที่ดูเหมือนจะบ้าที่สุดของเขา แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือวิสัยทัศน์ที่ลึกซึ้งที่สุดของเขาเลยครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนที่สร้างจรวดกับรถยนต์ ถึงมาสร้างบริษัทที่จะเชื่อมสมองมนุษย์เข้ากับคอมพิวเตอร์อย่าง Neuralink และทำไมถึงมาขุดอุโมงค์ใต้ดิน เพื่อแก้ปัญหารถติดอย่าง The Boring Company โครงการเหล่านี้ไม่ได้เป็นการทำอะไรตามใจชอบของมหาเศรษฐีครับ แต่ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นสำหรับอีลอน มัสก์แล้ว โลกของเรากำลังเผชิญหน้ากับความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และเขาเชื่อว่าเราจะต้องทำสามสิ่งเพื่อรับมือกับมัน อย่างแรกคือเรื่องของพลังงาน เขาเชื่อว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนมาใช้พลังงานที่ยั่งยืน โลกของเราก็จะเจอวิกฤตครั้งใหญ่ และนี่คือภารกิจของเทสลาที่จะเร่งให้โลกเปลี่ยนมาใช้พลังงานไฟฟ้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างที่สองคือเรื่องของหายนะที่อาจเกิดขึ้นได้ อีลอน มัสก์เชื่อว่าสักวันหนึ่งโลกของเราอาจจะต้องเจอกับภัยพิบัติที่ทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ได้ และทางรอดเดียวคือการทำให้มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถอยู่ได้ในหลายดาว และนี่คือภารกิจของ SpaceX ที่จะส่งมนุษย์ไปดาวอังคาร และอย่างที่ สาม ที่เขาให้ความสำคัญที่สุดคือเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ อีลอน มัสก์เคยเตือนมาหลายครั้งแล้วว่า เอ ไอ อาจจะเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่กว่าสงครามโลกครั้งที่ สาม เพราะถ้า เอ ไอ ฉลาดกว่ามนุษย์มาก มันอาจจะไม่เห็นมนุษย์มีค่าอีกต่อไป
และนี่คือภารกิจของ Neuralink ที่จะเชื่อมสมองมนุษย์เข้ากับคอมพิวเตอร์ เพื่อให้เรามีความสามารถในการประมวลผลเทียบเท่ากับ เอ ไอ และไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับ ส่วน The Boring Company นั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้แนวคิด การคิดจากหลักการพื้นฐานที่เราได้พูดถึงในตอนที่ สอง ครับ เขาไม่ได้มองว่ารถติดเป็นแค่ปัญหาการจราจร แต่เขามองว่าทำไมถึงรถติด ซึ่งคำตอบก็คือ เราใช้ถนนที่จำกัดอยู่แค่ สอง มิติ และทางออกคือเราต้องขยายการเดินทางไปสู่ สาม มิติ และนั่นทำให้เขาก่อตั้งบริษัทเพื่อขุดอุโมงค์ครับ เรื่องราวของอีลอน มัสก์สอนให้เราเห็นว่า ความไม่ยอมแพ้ของเขาไม่ได้มาจากการยึดติดกับธุรกิจครับ แต่มาจากความเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเอง และการที่เขามองว่าทุกอย่างที่เขาทำนั้น คือการสร้างอนาคตที่ดีให้กับมนุษยชาติ เราได้เจาะลึกถึงวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าธุรกิจของเขา แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ความคิดที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เหล่านั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร อะไรคือเครื่องมือทางความคิดที่ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนจินตนาการให้กลายเป็นความจริงได้ เราจะมาพูดถึงแนวคิดที่เปรียบเสมือน ดี เอ็น เอ ในสมองของอีลอน มัสก์นั่นก็คือการคิดจากหลักการพื้นฐานหรือ First Principles Thinking ครับ แนวคิดนี้คือสิ่งที่แยกคนอย่างเขาออกจากคนทั่วไป และเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาสามารถสร้างสิ่งที่ไม่มีใครเคยสร้างได้ คนส่วนใหญ่ในโลกนี้มักจะคิดด้วยการอนุมานจากสิ่งที่มีอยู่ หรือ reasoning by analogy ครับ เช่น ถ้าเราอยากสร้างรถยนต์ใหม่ เราก็จะดูว่าบริษัทอื่น ๆทำอะไรอยู่ และนำมาปรับปรุงให้ดีขึ้นเล็กน้อย แต่สำหรับอีลอน มัสก์แล้ว เขาไม่ได้คิดแบบนั้นครับ ในตอนที่เขาจะสร้างจรวด SpaceX เขาไม่ได้ถามว่าเราจะสร้างจรวดให้ถูกกว่า NASA ได้อย่างไร แต่เขาใช้หลักการคิดจากพื้นฐานด้วยการถามว่า จรวดทำมาจากอะไร ซึ่งคำตอบก็คือ อลูมิเนียม ไทเทเนียม คาร์บอนไฟเบอร์ และเมื่อเขารู้ราคาของวัตถุดิบแต่ละอย่างแล้ว เขาก็ได้ข้อสรุปที่น่าตกใจว่า ต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดนั้น คิดเป็นเพียง สองเปอร์เซ็นต์ของราคาจรวดที่ขายอยู่ในตลาด และนั่นทำให้เขารู้ว่า เขาสามารถสร้างจรวดที่ราคาถูกลงได้หลายเท่าตัวครับ การคิดจากหลักการพื้นฐานไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในธุรกิจใหญ่ ๆ ครับ แต่คุณก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นกัน ลองนึกถึงปัญหาการจราจรติดขัดในกรุงเทพดูนะครับ คนส่วนใหญ่จะคิดว่าถ้าอยากให้รถหายติดต้องสร้างถนนเพิ่ม ซึ่งนั่นคือการคิดแบบอนุมาน แต่ถ้าเราคิดจากหลักการพื้นฐาน เราจะถามว่าทำไมถึงรถติด คำตอบคือ รถยนต์จำนวนมากต้องการใช้พื้นที่พร้อมกัน และเมื่อเรามองเห็นความจริงนี้ เราจะรู้ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่รถยนต์ครับ แต่อยู่ที่พื้นที่ ซึ่งก็คือถนน และเมื่อเรามองเห็นว่าโลกเราเป็นสามมิติ เราก็จะคิดได้ว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็สร้างถนนใต้ดินสิ และนั่นคือที่มาของบริษัท The Boring Company ของเขาครับ การคิดจากหลักการพื้นฐาน คือการที่คุณกล้าที่จะรื้อถอนความคิดความเชื่อเดิมๆ ที่ถูกบอกต่อๆกันมา และมองปัญหาจากแก่นแท้ที่สุด และเมื่อคุณมองเห็นความจริงแล้ว คุณก็จะสามารถสร้างสรรค์วิธีการใหม่ๆ ที่เป็นไปได้ขึ้นมาเองครับ ความสามารถนี้เองที่ทำให้ Elon Musk มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำอย่างไม่มีวันสั่นคลอน เพราะความคิดของเขาไม่ได้ตั้งอยู่บนการคาดเดา แต่ตั้งอยู่บนหลักการพื้นฐานที่เขาได้พิสูจน์แล้ว และนั่นคือแหล่งพลังงานที่แท้จริง ที่ทำให้เขาไม่ยอมแพ้ครับ เราได้เดินทางร่วมกันเพื่อเจาะลึกจิตวิญญาณของชายที่ชื่อว่า Elon Musk และวันนี้ผมอยากชวนคุณมาสรุปบทเรียนทั้งหมด เพื่อหาบทสรุปสุดท้ายว่า ถ้าอยากมีชีวิตที่สามารถลุกขึ้นสู้ได้ในทุกๆวัน คุณต้องมี mindset แบบไหน เราเริ่มต้นด้วยเรื่องราววิกฤตในปี สองพันแปด ที่เขาเกือบจะเจ๊งหมดตัว และได้พบว่าสิ่งเดียวที่ทำให้เขาไม่ยอมแพ้ คือความเชื่อมั่นในภารกิจ จากนั้นเราก็ได้ไปสำรวจรากฐานของความเชื่อนั้น ซึ่งมาจากการคิดจากหลักการพื้นฐานที่ทำให้เขามองเห็นความเป็นไปได้ในสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นไปไม่ได้ เราได้เห็นว่าแนวคิดนี้ถูกนำมาใช้จริงในสมรภูมิที่โหดร้ายที่สุด ทั้งความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าของจรวด SpaceX และนรกแห่งการผลิตของ Tesla ที่ทำให้บริษัทเกือบจะล้มละลาย แล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าเขามีวิธีการเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียนได้อย่างไร นั่นคือการปฏิบัติต่อความผิดพลาดเหมือนข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ที่ต้องนำมาวิเคราะห์ และแก้ไขอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้เรายังได้เจาะลึกถึงแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เขาทุ่มเททำงานอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งไม่ได้มาจากความบ้างาน แต่มาจากความหลงไหลในภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเอง และความสามารถในการเป็นผู้นำที่สามารถดึงดูดคนเก่งๆ มาทำงานร่วมกันได้ เพราะเขาสื่อสารด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินเดือน เราได้เห็นภาพที่สมบูรณ์ของเขา ทั้งการสร้าง SpaceX และ Tesla ไปจนถึงโครงการที่ดูเหมือนจะบ้าที่สุด อย่าง Neuralink และ The Boring Company ที่ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ที่จะปกป้องและสร้างอนาคตให้กับมนุษยชาติ เรื่องราวของ Elon Musk ไม่ใช่เรื่องของความสำเร็จหรือความร่ำรวยครับ แต่เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเอง ที่ตั้งอยู่บนความจริง ไม่ใช่แค่ความหวังลมๆแล้งๆ และเป็นเรื่องของความสามารถในล้มแล้วลุก ที่ไม่ใช่การพยายาม แต่เป็นกระบวนการที่ถูกออกแบบมาอย่างดีแล้ว คุณอาจจะไม่ได้มีภารกิจยิ่งใหญ่ที่จะส่งมนุษย์ไปดาวอังคารครับ แต่คุณก็สามารถนำแนวคิดของเขาไปปรับใช้ในชีวิตได้ ลองเริ่มต้นจากเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นข้อมูล แทนที่จะปล่อยให้มันทำร้ายจิตใจ ลองหาแรงขับเคลื่อนจากภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเอง แล้วเริ่มฝึกการคิดจากหลักการพื้นฐาน ด้วยการถามตัวเองว่า อะไรคือความจริงที่แท้จริงของปัญหานี้ ผมหวังว่าสิ่งที่เราได้นำเสนอจะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจ และมีปัญญาที่จะนำพาตัวเองไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมาร่วมกัน หวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า และถ้าคุณชื่นชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และแชร์ช่องของเราให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ